ฉัน ฉันอยากจะให้เบเบ้หายดี
ฉันเครียดเรื่องเบเบ้ก็จริงนะคะแต่ว่าไหนเจอเรื่องของกุลเขาอีกล่ะคะ ถ้าหากเบเบ้เป็นอะไรไปขึ้นมากุลก็จะต้องติดคุกตลอดชีวิต
คุณจะไม่เป็นอะไร เขาไม่ผิด ผมรู้ดีคุณไม่มีทางทำแบบนั้น
ทำไมจะไม่ทำล่ะ ในเมื่อผู้ชายคนนั้นก็ชี้ตัวไปที่กุลแล้วว่ากุลเป็นคนที่ผิดมันบอกแล้วว่ากุลน่ะเป็นคนจ้างมัน
อาจจะใช่ ลีลาพูดถูกว่าเธอนั่นแหละที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด เฮ้ย อย่ามากล้าดีว่าเมียฉันแบบนี้นะ เรารู้ดีว่าครอบครัวแกเป็นยังไง พ่อแกมันขี้โกงแกก็ชั่วลักพาตัวน้องชายตัวเอง แถมน้องชายแกยังเป็นนักฆ่าอีก จะมากล่าวหาเรามันก็เท่านั้นแหละ ตอนนี้ต้องคิดถึงเบเบ้ก่อนเบเบ้ต้องการกำลังใจจากพวกเรานะนี่จะมาสอนฉันเหรอ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเบเบ้ ฉันไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน
นี่แหละเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แต่ว่าเรายังไม่ได้สะสางปัญหาอย่างหนึ่ง และเราจะต้องสะสางปัญหานั้นให้จบ ฟังให้ดีนะ เรื่องนี้น่ะมันยังไม่จบหรอก เบเบ้ยังไม่ตาย และยังอยู่ในโรงพยาบาล โอกาสที่เราน่ะจะฆ่าเบเบ้ก็ยังมีอยู่ ถ้าหากว่าเบเบ้ตายแล้วก็ คุณสารณะจะต้องเข้าคุกไปตลอดชีวิตเลยล่ะนะ ฟังให้ดี ความตายของเบเบ้จะต้องเกิดขึ้นให้ได้ และเอาให้เป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยล่ะ เอาให้กุลสารณะนั้นไม่สามารถที่จะพ้นผิดได้ และทุกคน จะต้องเข้าใจว่าเบเบ้ตายเพราะว่ากุล
ได้เลยครับไม่ต้องห่วงหรอก
ดีมาก
ยุพราชโทรมาเหรอ ฮัลโหลโทรมาทำไมเนี่ยต้องการอะไร
เธอ ฉันต้องการเธอไม่ต้องการใครทั้งนั้น
นี่ยุพราชหยุดเลยนะ
ฟังนะ นี่คืออนาคตของเรา
หมายความว่ายังไงกันนะ
เธอคงจะมีสารีสีขาวนะ ถ้าไม่มี ก็ไปซื้อซะ เธอต้องสวยมากเข้าไว้เข้าใจไหม กุลของเธอกำลังจะจบชะตาตัวเองแล้วแล้วหลังจากนั้น มันก็จะไปขึ้นสวรรค์แล้วเธอ ก็ต้องกลับมาหาฉัน ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะไม่ยอมให้เธอใส่สารีสีขาวได้นานหรอก เธอไว้อาลัยกุลเรียบร้อยเมื่อไหร่ เราทั้งคู่ก็แต่งงานกัน
หยุดนะถ้านายพูดมากไปมากกว่านี้ฉันจะ
อย่าโมโหสิ ถ้าเธอโมโหเนี่ย ฉันก็จะโมโหด้วยนะ และคุณต้องรองรับอารมณ์ฉัน คุณเนี่ยมันรอดมาสองสามครั้งแล้ว ครั้งนี้เนี่ยฉันบอกเลย มันจะต้องตายเท่านั้น คืนนี้กุลสารณะต้องจบชีวิตในคุก เธอฝันถึงฉันไม่ได้เลย หลังจากนี้ เธอจะต้องเป็นของฉันเท่านั้น ฉันรักเธอ เธอวิงเกิลเธอต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันรักเธอนะทวิงเกิล เธอต้องเป็นของฉันเท่านั้น จำไว้ให้ดี
นี่ยุพราชฟังฉันก่อนนะ พระเจ้าคะขอทางให้หนูหน่อยสิหนูจะต้องช่วยคุณให้ได้เลยเขากำลังลำบากอยู่นะคะ
สุรจิตคะเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะเราน่ะจะรอแบบนี้ตลอดทั้งคืนไม่ได้นะคะ
อนิตาฉันไม่อยากทิ้งเบเบ้ไว้คนเดียว
โถเอ้ยทำไมคุณจะต้องดื้อด้วยนะเราน่ะจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้เช้าก็ได้
เอองั้นก็ได้
โอเคค่ะกลับกันเถอะ เออนี่ผู้หญิงพวกนั้นเป็นใครเนี่ยแล้วเดินไปทางห้องเบเบ้ทำไม อันนี้เดี๋ยวก่อนค่ะพวกคุณเป็นใครคะจะไปทางนั้นทำไมน่ะ อันนี้เดี๋ยวก่อนสิพวกคุณ
ขอโทษทีนะคะ พวกเธอถูกเรียกมาเพื่อนวดให้คนไข้นะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของการรักษา
แต่ว่าพวกเขาเดินไปทางห้องของ
ขอโทษทีนะคะ เวลาเยี่ยมหมดแล้วล่ะค่ะ ได้โปรดเข้าใจด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าเธอไม่ช่วยน่ะคงจะแย่แล้ว
เบเบ้กำลังตกอยู่ในอันตรายแต่ว่าเราไม่สามารถบอกใครได้เลย ถ้าเธอไม่ช่วยเราแล้วก็ ไม่รู้ว่าเบเบ้จะเป็นยังไงบ้างนะขอบคุณมากเลยนะขอบคุณจริงๆเลย
มาอีกแล้วแกนี่มาทุกสัปดาห์เลย เฮ้ยคิดว่าเป็นบ้านพักนักท่องเที่ยวหรือไงเนี่ย
ใจเย็นสิตำรวจ
ชิงกี้ถ้าเธอไม่โทรหาฉันแล้วก็ ไม่รู้ว่าป่านนี้เบเบ้จะเป็นยังไงบ้าง
นี่จะมาขอบคุณฉันทำไมกันล่ะฮะ ฉันดีใจมากนะที่ได้ช่วยเธอน่ะ ป้าของฉันต้องเข้าโรงพยาบาลนี้เหมือนกันนะ ฉันมาหาป้าตอนที่ฉันกำลังจะไปวันเกิดของเธอน่ะ ฉันไปได้ยินอนิตาวางแผนเข้านะสิ เบเบ้มันยังไม่ตาย และมันก็อยู่ที่โรงพยาบาล ฉันน่ะกลัวมาก ก็เลยโทรมาหาเธอ
ชิงกี้ฉันมั่นใจนะทุกอย่างนะเป็นฝีมือของป้าอนิตากับยุพราชสองคนนี้แหละที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลย แต่ว่าฉันจะทำยังไงดีล่ะ พระเจ้าค่ะช่วยหนูด้วยเถอะนะคะ ก่อนที่ยุพราชจะทำร้ายกุลก่อนที่อะไรจะแย่ไปมากกว่านี้ฉันจะต้องช่วยกุลออกมาจากคุกให้ได้เลยนะชิงกี้
อย่าเป็นห่วงนะทวิงเกิล ฉันมั่นใจว่าพระเป็นเจ้าช่วยเธอแน่
หืม ฮะ เฮ้ย แกเป็นใครเหรอ และทำอะไรผิดมาล่ะ
พูดมาเซ
เฮ้ย เป็นใบ้หรือไงวะเนี่ยฮะถามว่าแกมาจากไหนและเข้ามาทำไม
มันคงไม่พูดหรอกพี่ดูหน้ามันสิ
ฉันว่ามันโดนจับใกล้ๆโรงแรมแถวแถวสถานีตำรวจเนี่ยแหละ ต้องเป็นแบบนั้นแน่เลย
ว่ายังไงนะ
ฮ่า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 
<laughs>
เฮ้ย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 
นี่แน่
เฮ้ย
จัดการมาเลยชิงกี้จัดการเลย
ช่วยด้วย
พยาบาลช่วยด้วย
กล้าดียังไงมาแตะต้องเบเบ้นะกล้าดี
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ยังไงทำได้ยังไงแล้วมากๆเลย
ฮะ
พยาบาลพยาบาลมา
เฮ้ยช่วยด้วย
ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอกครับอะไรจะดีขึ้นนะ
นี่นะ
ใช่ครับตำรวจก็มาแล้วมาเก็บคำให้การนะครับได้ครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พยาบาลมาทางนี้
มีเสียงจากห้องเบเบ้นี่นะ
ช่วยด้วยปล่อยนะโทษที
พยาบาลด้วย
ปล่อยฉัน
เฮ้ยนี่ทำอะไรกันน่ะทำอะไร
โอ้ย
ทวิงเกิล ชิงกี้
นี่มันอะไรกันครับฮะ
คุณตำรวจคะ ผู้ชายคนนี้บุกเข้าห้องนี้มาเพื่อที่จะฆ่าเบเบ้ค่ะ เรามั่นใจนะคะ ว่าเขากลับมาเพื่อที่จะฆ่าเธออย่างแน่นอน เรารอพวกเขาอยู่ เราดักรอพวกเขาก็เลยเจอเขา ทันทีที่เขาเข้ามา เราก็เลยรีบทำร้ายเขาเลย
นี่คิดว่าอยู่ๆอยากจะเข้ามาแล้วมาทำอะไรชั่วๆได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอฮะ
ถามมาเลยค่ะ ว่าที่มันทำแบบนี้ใครจ้างมากันแน่ แล้วมันฆ่าเบเบ้เพราะอะไร ใครเป็นคนจ้างมา จัดการมันเลยนะคะ จนกว่ามันจะพูดความจริงทั้งหมดเลยค่ะ
ท่านครับผมไม่รู้อะไรเลยอ่ะผมทำเพื่อเงินเท่านั้น มีคนปริศนาเขาโทรมาจ้างผมอ่ะแล้วก็บอกว่าโอนเงินมาให้ผมแล้วผมจะต้องปิดงานให้ได้อ่ะ ถ้าผมโดนจับผมจะต้องป้ายความผิดไปให้กุลอ่ะนี่ครับมันส่งมาแบบนี้อ่ะครับท่าน ท่านตอนผมเช็คว่าได้เงินแล้วเนี่ยผมไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำงานให้สำเร็จอ่ะ
ท่านคะที่เขาพูดมาโกหกทั้งหมดเลย หนูเชื่อว่าป้านิตาเป็นคนจ้างเขาให้มาลอบฆ่าเบเบ้ค่ะ บอกมาเลยนะป้าเป็นคนจ้างแกใช่ไหม บอกมาเลย ชิงกี้บอกพวกเขาไปเลยสิว่าเธอได้ยินป้านิตาคุยอะไรบ้างทางโทรศัพท์น่ะ
เออใช่ ฉันน่ะได้ยินป้าอนิตาพูดคุยกับใครก็ไม่รู้ทางโทรศัพท์นะสิ ฉันก็เลยเรียกทวิงเกิลมาที่นี่น่ะ แล้วก็มาซ่อนในห้องของเบเบ้ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ ฉันน่ะคุยกับใครบางคนทางโทรศัพท์ เพราะว่าฉันน่ะเป็นห่วงเบเบ้ต่างหากล่ะ ฉันว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าหากเบเบ้จะฟื้นในคืนนี้น่ะ ถ้าไม่ใช่แบบนั้น ทั้งครอบครัวจะต้องใจสลายอย่างแน่นอน ชิงกี้ เธอพูดมานะ ว่าเธอได้ยินฉันพูดเรื่องการฆ่าเบเบ้อย่างนั้นเหรอ เธอพูดมา เธอได้ยินฉันบอกใคร ให้กลับมาฆ่าเบเบ้อย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ เธอพูดมาสิ เธอน่ะได้ยินกับหูหรือเปล่าล่ะ ว่าฉันจ้างใครมาฆ่าเบเบ้น่ะ เธอพูดมาสิว่าเธอได้ยินหรือเปล่านะฮะ พูดมา เธอพูดออกมาสิชิงกี้
บอกความจริงไปเลยชิงกี้
ฮะ
บอกทุกอย่างไปเลย
ไม่ หนูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ ใช่แล้วไง เพราะฉันน่ะไม่ได้พูดอะไรแบบนั้น แล้วนี่เธอกล้ามากล่าวหาฉันได้ยังไงกันเนี่ย นี่เธอไม่ละอายบ้างเลยเหรอ เธอนี่ฟังเพื่อนเธอหูเบาไปเรื่อยเลยนะ หัดใช้สมองก่อนที่จะพูดอะไรออกมาบ้าง ส่วนเธอทวิงเกิลขอบคุณมากที่เธออยากช่วยเบเบ้เขาเอาไว้น่ะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเธอจะมากล่าวหาใครก็ได้แบบนี้นะ
ช่างมาเถอะอนิตา ก็รู้นิสัยแม่ลูกคู่นี้อยู่นี่ เมื่อไรได้โอกาสกล่าวหาใคร ก็พูดไปเรื่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสนใจหรอก คนแบบนี้เนี่ย เลิกยุ่งได้แล้ว ปล่อยพวกมันพูดไปดีกว่า เอานี่นี่เลิกทะเลาะกันได้แล้วนี่โรงพยาบาลนะไม่ใช่บ้าน ส่วนเรื่องความจริงทางตำรวจจะสืบสวนเอง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา
เบเบ้
อ๋อเบเบ้
ทวิงเกิล
เบเบ้ฟื้นแล้วเหรอคะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่เหรอ ที่นี่โรงพยาบาลนะคะเบเบ้
ทวิงเกิล นั่นเป็นคน ที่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 ผลักฉันลงมานะคนคนนี้แหละ
ใช่ค่ะเบเบ้ ตอนนี้เราจับเขาได้แล้วค่ะ แล้วเขาก็กล่าวหากุลด้วยนะคะ ตอนนี้กุลเขาอยู่ในคุกค่ะเบเบ้
อะไรนะ คุณอยู่ในคุก อย่างนั้นเหรอ
คุณตำรวจคะ ตอนนี้ชายคนนี้โดนจับแล้ว แล้วเขาก็สารภาพความผิดแล้วด้วย ใส่กุญแจมือเขา แล้วจับเขาเข้าคุกไปเลยค่ะ คุณตำรวจคะเร็วเข้าสิคะ ชีวิตคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายนะคะ
มันไม่พูดหรอกนะ
นี่ไอ้หน้าล้อ
ไอ้หน้าเหรอ ทำไมไม่พูดวะ ทำไมแกไม่พูด แกทำอะไรผิดมา ฮะ
คุณตำรวจครับ บอกให้คนพวกนี้เลิกยุ่งกับผม ขอร้อง คุณตำรวจผมคุยกับคุณอยู่นะ นี่แกถึงกับฟ้องตำรวจเลยเหรอลองดีกับเรางั้นเหรอฮะ อืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ฮึบ อ้า เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อ้า เฮ้ย
โอ้ย มี
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กุน
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ
เอานี่ถอยไปถอยไป
คุณตำรวจคะเปิดเร็วๆเข้า
เฮ้ย
คุณเป็นยังไงบ้าง
ทวิงเกิลมาได้ไง เบเบ้เป็นไงบ้าง
คุณตำรวจคะเห็นไหมคะว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นี่มันอะไรกันฮะ ทำอะไรอยู่เมื่อกี้ทำไมถึงไม่ห้ามไม่ให้ทะเลาะกัน
ผมพยายามแล้วท่านแต่พวกมันไม่ฟังเลยครับ
เฮ้ยหุบปากนะ
พวกมันพยายามฆ่ากุลนะไม่ฟังอย่างนั้นน่ะเหรอ
อะไรนะเดี๋ยวนะครับคุณ นี่ ใครส่งแกมา พูดมา ไม่พูดใช่ไหมฉันรู้ว่าแกจะสารภาพความจริงยังไง นี่นะ
โอ้โอ้เฮ้ย
คุณครับ ทำไมถึงคิดว่ามีคนอยากฆ่าสามีคุณล่ะครับรู้เรื่องนี้ได้ยังไงแล้วคุณสงสัยใครบ้างหรือเปล่า
ถ้าเราบอกชื่อของยุพราชเราจะต้องโดนถามหาหลักฐานแน่เลย แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีหลักฐานเลยนะสิ เราจะต้องพากุลกลับบ้านให้ได้ก่อน เราจะต้องวางแผนให้ยุพราชโดนจับให้ได้ เราจะต้องหาหลักฐานให้ได้ ถ้าหากว่าเบเบ้โดนลอบทำร้ายกุลก็คงจะโดนได้เหมือนกัน
ไม่ต้องห่วงนะครับเราจะหาคำตอบได้แน่นอนว่าใครกันแน่อยู่เบื้องหลังคุณกุลครับผมต้องขอโทษด้วยที่คุณต้องถูกจับเข้าคุกแบบนี้ภรรยาคุณช่วยเราไว้ได้มากเพราะว่าเธอเราก็เลยจับคนร้ายตัวจริงได้
ฉันอยากจะเอาวิดีโอนี้ให้เบเบ้ดูมันเป็นเรื่องของยุพราช
อีกแล้วล่ะ นี่พอได้แล้วทวิงเกิล พอได้แล้ว แล้วเขาก็รับสารภาพผิดทั้งหมดแล้วล่ะ
กุล
เฮ้ย
คุณตำรวจคะ เราขอกลับบ้านได้ไหมคะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉันละอายมากเลยสุรจิต เธอทำแบบนั้นกับกุลได้ยังไงกัน เธอให้กุลเข้าคุกแบบนั้นเนี่ยนะ เธอคิดทำแบบนั้นได้ยังไง นี่เธอคิดจริงๆเหรอว่าหลานชายตัวเองน่ะจะเป็นคนที่ฆ่าฉันได้ลงคอ เธอคิดแบบนั้นได้ยังไงเออเบเบ้คะที่จริง เราน่ะเป็นห่วงคุณมากเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นมันก็ชี้ตัวไปที่กุลด้วยนะคะ เออแล้วไหนเจอเรื่องที่เกิดขึ้นอีก กุลน่ะดูมีเหตุผลที่อยากจะฮุบสมบัติของคุณที่สุดเลยนะคะ เออคุณลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าคุณเป็นอะไรไปแล้วก็เออสมบัติทั้งหมดก็จะต้องตกเป็นของกุลกับทวิงเกิลไม่ใช่เหรออานิตานี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยเธออยู่ในโลกไหนของเธอกันน่ะ ทำไมเธอโกรธเกลียดอะไรได้มากขนาดนี้ เธอรู้อะไรเกี่ยวกับกุลเธอรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเขา เขาน่ะสละตัวเองได้เพื่อช่วยเหลือคนอื่น ต่อให้เขาไม่มีเงินก็ตาม เขาก็พยายามช่วยเหลือคนอื่นได้ทุกเมื่อที่เขามีโอกาสนั่นแหละคือนิสัยของเขา เธอน่ะเข้าใจเขาผิดมาโดยตลอดเวลา ทำไมกันน่ะเธอน่ะโกรธเกลียดอะไรเขาขนาดนั้นเธอบอกฉันมาสิ แล้วนี่ทุกคนในบ้านน่ะเป็นบ้าอะไรกันทำไมถึงส่งหลานตัวเองเข้าคุกแบบนั้นฉันอยากจะรู้ว่าจิตใจพวกเธอนี่มันทำด้วยอะไรถึงทำได้แบบนั้นน่ะ
หืมหืมเบเบ้ครับ